ชวบแฮปแฮปสวัสดีเพื่อนๆ โอ้โหวันนี้ครับ ยอมตัดใจปล่อยนางฟ้าแล้วเพื่อนๆนะนะครับ สวัสดีคุณบีด้วย
สวัสดีค่ะ
อันไหนๆก็ยืนแล้วฮะสถานที่ตั้งอยู่ไหนฮะ
อยู่ถนนเลียบทางด่วนค่ะ โรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีพระรามสองนี่เองค่ะ
ไม่ไกลไม่ไกล
ใช่
จริง ๆ คันนี้คือพี่พีนะครับ ซื้อให้พี่บีเนี่ยเป็นของวันเกิด
ถูกต้อง
นะครับ แต่วันเนี้ยได้รถใหม่แล้ว <laughs> ก็เลยก็เลยต้องปล่อยของรักนิดนึงนะครับ ก็ถือว่าเออให้ เอฟ ซี ท่านใดที่ชื่นชอบเหมือนกัน ก็นำไปดูแลต่อได้นะครับทะเบียนก็สวยด้วยนะครับ ได้เบนซ์ดีเซลมาละคันหนึ่งอ่ะโอเคเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ คันนี้พร้อมกันนะครับ คันนี้นะครับผมเป็นนะครับมินินะครับคูเปอร์นะครับ ตัวนี้เป็น Cooper S ด้วยนะครับ S ก็คือ Supercharge นั่นเองนะฮะ คันนี้นะครับเป็นตัวท็อปนะครับ Supercharge นี่คือขับสนุกมากนะฮะ Supercharge นี่คือแรงบิดนะและการขับขี่เนี่ยนะครับ มันจะดีกว่าตัวทั่วไปนะครับ เหมือนตัววันถ้าตัววันเป็นเครื่องธรรมดานะครับ ตัวนี้เป็นตัว S จะเป็น Supercharge ด้วย ถ้าคนเล่นเนี่ยจะรู้กันเลยนะจ๊ะ เพื่อนๆดูทะเบียนก่อน เนี่ยฮะ ทะเบียนก็ไม่ท่านจะหมื่นนะฮะ ท่านจะแสนนะฮะ ทะเบียนอย่างเดียวก็สวยมากนะเพื่อนๆนะ รถนี่คือสวยมากนะครับ แล้วก็โคมหน้าโครเมียมนะครับ สปอตไลท์ แล้วก็ตัวไฟหน้าโปรเจคเตอร์เนี่ยเป็นจุดเด่นเขาเลย ล้อนี่คือแอบเหมือนปอร์เช่นะ คล้ายๆเหมือน Cayenne เลยนะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้สวยมากนะครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำนะครับ รถสวยจริงๆนะครับ แล้วลืมบอกไปเพื่อนๆ ที่สำคัญที่สุดคืออะไรรู้ไหมฮะ แปดหมื่นโลเพื่อนๆ โอ้โห ตอนซื้อมาจาก เอฟ ซี นะ แปดหมื่นโลเท่านั้นเองนะฮะ ไมล์แท้ด้วยนะครับ เช็คได้เลย ตัวนี้นะฮะโลโก้เอ่ยนะครับ แล้วก็อุปกรณ์แต่งโดยรวมคิ้วสแตนเลสพวกเนี้ยผมบอกเลยว่างามหยดย้อยนะครับ คันนี้สวยจริงๆ มือเปิดโครเมียมนะฮะ ทุกชิ้นบอกเลยว่าสวยจริงๆนะครับ คันนี้จริงๆ คุณเบียร์ไว้จอดฮะ ตั้งแต่ซื้อมาให้ผมเดานะ
ขับไป
ขับยังไม่ถึงพันโลเพื่อนๆ หลักร้อยดีกว่าฮะ แล้วบางทีนะฮะ ก็ไม่ค่อยได้ใช้เพราะแกก็รักรถไง ไม่ขับไม่อยากขับไปไหนไกลแกบอกว่า <laughs> กลัวกลัวรถ กลัวรถเป็นรอยนะครับ เรื่องเรื่องสวยจริงๆนะฮะ ท้ายนี่เป็นท่อคู่ด้วยนะครับ นะครับ ตัวนี้สวยจริงๆแล้วเป็น แอล อี ดี นะครับ อย่างที่บอกนะนี่ฮะ ทะเบียนนะครับ เศรษฐี เก้าศูนย์เก้าเก้า ให้ไปด้วย โลโก้เอยเลยเอยเนี่ยเดิมหมดเลยนะครับ เป็นตัวแต่งนะฮะ แท้เลย Kevlar นะครับ แล้วก็เป็น แอล อี ดี ด้วยนะครับ ผ่านท้ายแล้ว เปิดสักนิดหนึ่งนะฮะ อ่ะ น้องแบงค์ครับ เปิดหน่อย โอ้โห ตื่นเต้นไว้ก่อน ท้ายนี่สวยนะนะครับ เก็บข้าวเก็บของได้นะครับ นี่ไม่ทันทำความสะอาดเลยนะครับ เบาะเนี่ยสามารถพับได้นะครับ ภายในเนี่ยนะครับ เป็นตัวนอกด้วย เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันนะครับ สวยจริงครับปิดเลยฮะ นี่ขนาดตอนกลางคืนนะ ยังแอบเงาเลยคุณบี เนี่ยพวกคิ้วเห็นไหมฮะ เนี่ยครับ สแตนเลสเนี่ยคือเดิมหมดเลยนะ อือหือน้ำยา พี พี นี่มันช่างเงาตาหลุดตาปิ้นจริงนะ PP Auto Clean เรานะฮะ นี่ยังไม่ได้โปรโมทสักเท่าไหร่เลยนะครับ ไม่มีเวลาจริงๆ ขายรถก็หมดวันแล้วเพื่อนๆ ดูฉากนี้ก่อนฮะ
เดิมแท้ด้วยนะ
อื้อ เดี๋ยวมาดูภายในครับ สวยจริงๆนะฮะขับขี่ดีมากนะครับ แล้วก็กระจกเนี่ยนะครับตัวนี้เป็นไร้ขอบอยู่แล้วนะครับแล้วฟิล์มเนี่ยเป็นฟิล์มตัวนอกด้วยเพื่อนๆเห็นไหม นี่ฮะเห็นไหมนี่ สวยจริงๆนะฮะประตูประตูนะครับแล้วก็กระจกนะครับทุกอย่างเนี่ยริ้วรอยนี่แทบไม่มีเลย นะฮะ เจ้าของเดินไม่ใส่ถุงมือขับรถฮะ ส่วนคุณบีก็น่าจะใส่ถุงมือขับรถเหมือนกัน
ขับมือเดียวเลยค่ะ
ริ้วรอยแทบไม่มีอะไรนะฮะ
ขับแค่มือเดียวเลยค่ะ
ในมือหนึ่งฮะ
<laughs> กินนมอยู่
คิดไม่ทันโอเคมาสตาร์ทรถฟังเสียงเครื่องยนต์กัน
เสียงเขาเป็นเอกลักษณ์ supercharge
เพื่อนๆดูฟัง supercharge ก่อนนะครับเสียงเขาจะเป็นเอกลักษณ์มากๆเบาะเนี่ยนะครับสวยงามนะครับทั้งสองตัวเลยนะครับ เอ บี เอส Airbag ปีกเนี่ยซ้ายขวายังอยู่ครบสติ๊กเกอร์นะครับจุดสำคัญอยู่ครบหมดนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตนะฮะ ถอดรองเท้านิดนึงนะฮะ คันนี้นะครับสวยจริงๆนะครับไมล์ แปดหมื่น
ไม่ได้ใช้
แปดพันโลเพื่อนๆโอ้โหตอนซื้อมาก็ประมาณแปดหมื่น เศษๆนะฮะใช้ไปยังไม่ถึงพันโลฮะหลักร้อยนะครับ แล้วก็เรือนไมล์นะฮะช่องกลางเห็นไหมฮะ สวยจริงๆฮะคันนี้ใช้เองนะครับรถเป็นชื่อของพี่บีเองด้วย นะครับแตรใช้ได้นะครับแล้วก็พวงมาลัยเนี่ยนะครับเป็น multifunction ด้วยนะครับสวยจริงๆนะครับผ้าหลังคาก็เรียบร้อยนะครับ โอ้ยคันนี้บอกเลยว่าคุ้มจริงๆนะครับคุ้มยิ่งกว่าแฟลตปลาทองอีกฮะเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกัน เนี่ยครับแผงประตูนะครับ ขอบกระจกนะครับทุกบานนะสวยจริงๆนะฮะ เนี่ยครับลำโพงลำโพงนะเพื่อนๆมือเปิดนะครับยังสวยงามอยู่เลยคอนโซลสวยสะอาดเห็นไหมครับ นี่ฮะ สวิตช์กระจกนะครับอยู่ที่ตรงนี้นะไม่ได้อยู่ที่ประตูนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดฝั่งนู้นให้เพื่อนๆดูนะครับดูกระจกฝั่งนู้น เห็นไหมครับนี่ฮะ ส่วนฝั่งนี้นะครับก็อยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหม นี่ฮะช่องนะครับเก็บของตัวนี้สไลด์ได้นะครับแล้วก็กระจกปรับข้างไฟฟ้าที่ตรงนี้ เกียร์นะคือขับสนุกมากนะครับตัวนี้รู้สึกจะมี paddle shift ด้วยนะฮะสามารถปรับเป็น manual ได้อีกเบาะสวยอะนะครับ เดิมมากเลยฮะเอาน้องแบงค์มาปรับเบาะพี่ดูสักนิดนึงนะครับดูซิว่าด้านหลังนี่จะกว้างขวางแค่ไหนอย่างไรนะจ๊ะ แม่เรานี่มันช่างขยันขันแข็งจริงนะฮะ เพื่อนๆนี่ฮะ โอ้โหสวยงามจริงฮะ รถนี่สะอาดมากเลยนะ โอ้ยแล้ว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 นะครับรถสวยจริงๆฮะ มาดูห้องเครื่องดีกว่า เดี๋ยวมาดู ขุมพลังนะครับ supercharge เป็นยังไงนะภาษีเนี่ยหกเก้านะใช้ยาวเลย ขอบคิ้วยางทุกอย่างเนี่ยเดิมหมดนะฮะ อือหือ นี่ครับ หน้านี่เดิมมากๆ นะครับมีค้ำโช้คหน้าให้ด้วยนะครับ นี่ครับ สวยทุกกระเบียดนิ้วนะครับหม้อน้ำนะครับกระจังหน้านะครับทุกอย่างเนี่ยเดิมหมดเลยเห็นไหมฮะ โอ้ย อะไรจะสวยเดิมขนาดนี้นะครับ ฝากระโปรงเห็นไหมฮะไฟเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยทุกอย่างเดิมหมด เห็นไหมครับ อ่าปิดฝากระโปรงเลยน้องแบงค์ ปิดแรงนิดหนึ่งก็ได้ครับ แหมเราก็ไปอยากจะนิ่มนวลนะเรานี่น่ารักนะ ไม่กล้าปิดแรงโอเค อ่ะหนึ่งรอบครับคุณบีสักนิดหนึ่งให้เจ้าของขับดีกว่า คันนี้เป็นชื่อคุณบีด้วยนะครับ แหมพอได้คันนี้ก็คันนี้ก็นะฮะอ่ะก็ถือว่าส่งต่อให้เพื่อนๆนะครับ ที่ชื่นชอบรุ่นนี้เหมือนกันนะครับก็นำไปใช้ได้ ขับดีมากอ่ะสนุกสุดๆนะครับ Supercharge ผมบอกเลยว่าขับมันจริง นะครับเดี๋ยวขากลับเนี่ยเดี๋ยวเรานั่งสักรอบหนึ่งนะครับ เอาผ่านก็สวยนะเพื่อนๆนะแม่ทะเบียนก็สวย นะครับ นี่ครับ Supercharge ของเรานะจ๊ะมาหนึ่งรอบคุณบี ขอนั่งหน่อยขอนั่งหน่อยนะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะนั่งหนึ่งรอบเนี่ยนะฮะ ขอเบิ้ลหน่อยได้ไหมสักนิดนึงอยากจะฟังเสียง Supercharge หน่อย อีกนิดนึงขอแซดๆนิดนึง อือหือมาสักหนึ่งรอบนะฮะ เร้าใจสุดๆนะครับ คันนี้ก็ไปไหนไปกันมาแล้วนะ <laughs> แต่วิ่งแค่หลักร้อย แปดหมื่นกว่าโลคุณบี นะครับอ่าเลี้ยวซ้ายเลยฮะ
ขับไปเที่ยวคาเฟ่ค่ะ
จริงๆอะนะครับเป็นรถคันที่สองได้นะครับใช่ไหมฮะมีรถประจำใช้อยู่แล้วเนี่ยคันนี้เป็นคันที่สองได้นะครับรถขับสนุก Mini Cooper นะครับ เนี่ยครับช่วงช่วงล่างดีนะครับ
ไม่มีเสียง
feel ดีนะนี่เพื่อนๆได้ยินแอบเสียงไหมคล้ายๆเหมือนคล้ายๆเทอร์โบนะครับ Supercharge จะเป็นอย่างนี้เสียงนี่เร้าใจมากนะฮะ เนี่ยครับกว้างๆมืดไปนิดนึงอ่าแต่ไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวเปิดไฟในเก๋งสักนิดนึง อ่านะครับ ช่วยได้นิดนึง
ขับสนุกจริงค่ะ
เฮ้ยโอเคอ่ะ feel ดีนะ นะครับ
แต่ไม่
จะแอบแบบแน่นหนึบเนาะขับแล้วแบบดูแบบปลอด่ภัยอ่ะนะฮะ
ใช อ่ะเหยียบไปเลย
เป็นรถเล็กก็จริงนะครับแต่บอกเลยว่าขับสนุกจริงๆนะครับ
มา
เอาจริงๆนะ อย่างเท่อะฮะ นะครับบอกเลยว่าเท่สุด
แอบเสียดาย
ๆอ่ะจอดเลยนะคุณบี
เครื่องหนึ่งจุดหกนะคะคันนี้แต่
Supercharge นะครับ
ร้อยหกสิบสามแรงม้า
อันนี้คุณทำการบ้านมาดีเนี่ยอ่ะจอดเลย
เพราะที่ฉันจะต้องทราบสิคะ เพราะฉันต้องใช้
ถอยเข้าใช่ไหมฮะอ่ะเดี๋ยวผมขอลงก่อนคุณบีนิดหนึ่งนิดหนึ่งเดี๋ยวขอดูโซ่ทรงองค์เอวก่อนอ๋อนี่เป็น
โอเค
safety lock ด้วยนะฮะพอดึงทีแรกอะนะครับแต่ยังไม่เปิดนะต้องดึงทีที่สองนะถึงจะเปิดได้นะครับคล้ายๆเหมือนตัว บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับนะครับหรือพวกเชฟเนี่ยนะครับก็จะเปิดสองครั้งนะครับกันแบบเด็กหล่นด้วย สวยจริงๆครับเพื่อนๆนะฮะ อื้อหือ พอแล้วครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับสวยงามจริงนะฮะ ทุกเม็ดนี่ใช้ได้หมดนะครับเห็นไหม อืม อ่ะโอเค เดี๋ยวให้เจ้าของรถมาบอกราคาดีกว่านะครับ ฉากนี้ก็สวยนะ นะครับรถก็สวยนะ
ใช่คนก็สวย
รถก็สวย คันนี้เท่าไหร่ดีฮะ
คันนี้นะคะ พร้อมทะเบียนเศรษฐี เก้าศูนย์เก้าเก้า รับไปเลยที่ สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
โหตุ้ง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 เพื่อนๆก็ถือว่า ก็ถือว่าได้นะราคาเนาะ
รักมากนะคะคันนี้
ทะเบียนอย่างเดียวเพื่อนๆผมว่าก็ก็หลายตังค์อยู่นะเพื่อนๆเราไป search ดูได้นะครับถ้าใครชอบใจนะครับก็ติดต่อพี่พีมานะครับแล้วก็พี่บีเนี่ยนะครับจะพาไปโอนที่ขนส่งเลยนะครับคันนี้นะฮะเราสามารถโอนที่ขนส่งที่พระรามสองเนี่ยได้เลยนะครับไปเช้าบ่ายก็จะได้รถเลยเนาะ
ใช่ ถูกต้อง
รถเราโอนขนส่งได้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับเอ้ามีเล่มทะเบียนไปดีอ่ะขอดูเล่มทะเบียนหน่อย
ชื่อพี่บีเองนะคะตึ๊ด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 
ดูไกลนิดนึงฮะ
นี่
อ๋อโอเคอ่ะเดี๋ยวดูเรื่องใกล้ๆหน่อยฮะ นี่ครับเก้าศูนย์เก้าเก้านะเพื่อนๆนะอ่ะของคุณบีนะฮะ รถเรานะครับที่ร้านมีเล่มทะเบียนถูกต้องทุกคันนะจ๊ะอ่ะโอเควันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับชื่อช่องพีพีและคุณ Channel นะครับในช่อง YouTube นะเป็นกำลังใจทุกเรานะฮะเราจะนำรถสวยดีถูกเดี๋ยวฝ่าย เอฟ ซี กันวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ เสียดายจริงๆนะเพื่อนๆนะฮะแต่แบ่งไปใช้กันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ